น้องฉัตรควงแฟนหนุ่มเข้าประตูวิวาห์ สมฉายาช่างแต่งหน้าคิวทองระดับประเทศสำหรับน้องฉัตร ฉัตรชัยที่เนรมิตความสวยให้เหล่าดารานักแสดง หรือคนดังในแวดวงบันเทิงมาแล้วนับไม่ถ้วน ซึ่งหลายๆคนต่างไว้วางใจให้น้องฉัตรดูแลเพราะฝีมือล้วนๆ ฝากผลงานไว้บนใบหน้าของคนดังมากมายอาทิ อัมพัชราภา นุ่นวรนุช หญิงรัฐา เปยปานวาด หรือนัทมีเรีย ล้วนแล้วแต่ผ่านมือของน้องฉัตร ฉัตรชัย เพียงอภิชาติ ช่างแต่งหน้าคลื่นลูกใหม่วัย 29 ปีมาแล้วทั้งสิ้น จากลูกแม่ค้าหาเช้ากินค่ำครอบครัวมีปัญหาด้านการเงิน ต้องออกมาเรียนสายอาชีพ เรียนเสริมสวยและเรียนหนังสือไปพร้อมๆกัน เธอบอกว่าอยากมีชื่อในนิตยสาร มีคนรู้จักเหมือนกับช่างแต่งหน้าคนอื่นบ้าง วงการช่างแต่งหน้าไม่แตกต่างจากวงการอื่นๆ ที่มีการเปรียบเทียบ แข่งขันกันอย่างดุเดือด การจะทำให้วงการน่าอยู่จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนเพียงคนเดียว น้องฉัตรเองก็เป็นคนที่อยู่ในโลกเล็กๆใบนี้ โดยที่ใครอาจจะมองว่าอยู่ยาก แต่สำหรับน้องฉัตรแนะนำว่า ถ้าเรามองโลกให้มันอยู่ได้ ชีวิตจะง่ายขึ้นกว่าเดิม เราพยายามใช้ชีวิตให้มีความสุขดีกว่า เรามองทุกอย่างเป็นมุมบวก เราปรับตัวเองได้ เราเคยไปทำงานแฟชั่นแล้วโดนไล่กลับบ้าน แล้วเกิดจากความที่ไม่เข้าใจกัน หลังจากนั้นเราก็ไม่ร่วมงานกับคนนั้นอีก ฉัตรอยากทำให้วงการนี้น่าอยู่ การเลือกที่จะคิดบวก ทุกวันนี้ตัวเองมีความสุขมากยิ่งขึ้น และโอกาสต่างๆที่เข้ามามันง่ายขึ้น ในขณะที่ตัวเองยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ต้องบอกเลยว่านอกจากจะรุ่งเรื่องงานแล้ว เรื่องความรักก็ไม่แพ้กัน ซึ่งช่วงหลังมานี้จะเห็นว่าน้องฉัตรโชว์รูปคู่สวีทแฟนหนุ่มนอกวงการบ่อยมาก แต่ก็ไม่แท็กอินสตาแกรมอีกฝ่ายเลย คาดว่าคงห่วงน่าดู ล่าสุดน้องฉัตรได้มีการเผยคลิปผ่านทางอินสตาแกรมซึ่งเป็นคลิปที่เจ้าตัวสวมชุดเจ้าสาว เดินคู่กับแฟนหนุ่มที่สวมชุดเจ้าบ่าว งานนี้ทำเอาหลายๆคนต่างก็จำแทบไม่ได้ว่าน้องฉัตรแปลงโฉมเป็นเจ้าสาวที่สวยมาก ซึ่งน้องฉัตรได้มีการเผยอีกว่าได้ทำตามความฝันแล้ว น้องฉัตรแต่งงานก็ไม่รู้ว่านี่เป็นแค่คอนเทนต์สนุกๆหรือเรื่องจริง แต่ไม่ว่ายังไงก็เป็นคู่ที่สมกันน่ารักมากๆ